สวัสดีนะครับเพื่อนๆเกมเมอร์เจอกันอีกแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกมดงคังแบทเทิลนะครับวันนี้ผมจะเอา ID นี้ 1,500 เพชรของผมมาสุ่มตู้ MUI Part 2 ครบรอบ 11 ปีนะครับมาดูกันว่าผมจะต้องฟาร์มเพิ่มหรือว่าจะได้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปชมคลิปสนุกๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไปเราไปดูการสุ่มกาชากันดีกว่าครับทุกคน วันนี้ผมจะเห็นเซนโอหรือเปล่ามาดูกันครับ multi แรกปะ multi แรกก็มาเลยก็ดีนะ มาไหมเนี่ยมาไหมเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะเกลือไหม multi แรก เฮ้ย เกลือครั้ง เรียบร้อยครับ multi แรกเกลือครับผม ไปต่อกันที่ multi ที่2กันดีกว่าครับทุกคนไป โอ้โห multi ที่2นี้ก็ท่าทางจะไม่ได้นะ อยากเห็นวิสกับบิวมาคู่กันเหลือเกิน ได้โปรดอย่าการันตีเลยนะ น่าจะเกลือครับโอ้โหสามเลยเหรอเนี่ย ไม่หมดแค่นี้ใช่ไหม มาอีกหนึ่งเหอะ โอ้โหเกลือครับผม ไปต่อ multi ที่3ครับ ปิโกโลกับโกคู เซนโอไม่มาเลยนะเนี่ย multi นี้เกลือแน่นอนครับ เห็นกระจกแตกนิดนึง เอ้ย2แล้ว ถ้ามานี้ก็คือจบคลิปเลยนะเนี่ย โหครั้ง Multi ฟรีครับไปเกลือมา3 multi ละ ขอ multi นี้ได้ไหม น่าจะไม่ได้นะ
まだ終わりじゃねえぞ。
เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ มีลุ้นครับแต่ไม่ใช่ผมขาวเนี่ยดิ ผมคิดมาหลายวันแล้วนะครับว่าผมจะเปิดดีไหม เฮ้ยโอเค โกจิต้าครับ ไม่จบแค่นี้ใช่ไหมไม่จบแค่นี้ใช่ไหมโอ้โห โกคูนาแม็ก ถ้าผมบอกว่าเกลือจะได้ไหมครับเนี่ยเกลือครับ multi นี้ โอเคฟรีเซอร์มา เซนโอมาไหม โอ้เซนโอไม่มาเลยครับทุกคน ไม่ไหวไม่ไหวโอ้ย เกือบได้แล้วเนี่ย เกลือครับเดี๋ยวขอออกไปแป๊บนึงนะ กลับมาแล้วครับมาต่อกันครับทุกคน เบจิต้าท่านวิส ไม่มาครับมีแต่บิล จริงๆอยากให้บิลกับวิสมาคู่กันนะเนี่ยมาแต่ท่านบิล เกลือแน่นอนครับ multi นี้ โหเซลจูเนียร์เกลือแน่ๆ โกเทนคูส อ่ะต่อกันครับเกลือเห็นเลยเนี่ยไปลุยกันต่อ โอ้โห multi นี้ไม่ต้องลุ้นครับไม่ต้องลุ้นเลยจริงๆเอ้ยแต่ไม่แน่นะครับไม่แน่ ไม่แน่ไม่แน่ อาจจะได้ก็ได้ผมขาวด้วยมาลุ้นกันทุกคน อาจจะได้นะครับ มาเถอะมาเถอะ มาเลยนะโอ้โหไม่มาครับยังไม่มา ยังไม่มา ยังไม่มาอีก มาตัวสุดท้ายนี่ต้องได้นะ เฮ้ยตัวนี้แหละมาไหม โอ้โหไม่ใช่ครับ ไหนไหนนายโผล่มาแล้วอยากเห็นแอนิเมชันเซลแม็กเหลือเกิน เกลือครับปะ multi ฟรีครับหวังว่า multi นี้จะได้เห็นแอนิเมชันเซลแม็กนะ เฮ้ยโอ้โหทำไมไม่มาพร้อมกันนะครับท่านวิทย์กับท่านบิว multi ที่แล้วนี่ท่านบิวมา multi นี้ท่านวิสมาเนี่ยแต่ผมขาวไม่แน่ครับอาจจะได้ก็ได้ มีสิทธิ์ลุ้นครับ มีสิทธิ์ลุ้น โอ้ยโกจิต้าสาม อยากร้องไห้เหลือเกินยังไม่หมดแค่นี้โอ้โหกระบวนการสามสี เกลือ โหไม่เอาได้ไหมโกจิต้าเนี่ยเรามีแล้วไปต่อกันครับไป เฮ้ยโอ้โหทำไมไม่มาพร้อมกันนะครับ มาไม่พร้อมกันแบบนี้ไม่ไหวนะแปลงผมขาวด้วยมา เมาตีนี้แหละครับต้องได้แล้วล่ะ ทำไมมาแยกกันนะ ลุ้นลุ้นโอ้โหมาซ้ำเลยครับมา ลุ้นมาก ยังไม่มาใช่ไหม ยังไม่มา ยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย โอ้ยไม่ได้แน่นอน โอ้ยไม่เอาดีครับ เกลือจัดนะครับปะต่อ เนี่ยทำไมไม่มาพร้อมกัน ทำไมท่านไม่มาพร้อมกันล่ะครับ มาแยกกันแบบนี้กับผมก็เดือดร้อนนี่ครับ ไม่ไหวแล้วโอ้โหเกลือมากครับ เกลือจริงๆเลยเดี๋ยวนะแป๊บนึง โอ้ ไม่ไหวครับไปอีกหนึ่งเมาติ บ่นมากไม่มาเลยอ่ะ เฮ้ยไม่แน่ครับทุกคนเมาตินี้ผมขาว ผมขาวไหม โอ้ไม่ขาวครับ ขอได้ไหมเมาตีเนี้ย
Nope.
โอ้โหโกจิต้ามาอีกแล้ว นี่เราไม่เอาลุงนะ โอ้โหเซลแม็ก เพื่อ เกลือครับเกลือเค็มมากปะต่อกันครับ โอ้โหบินมาคนเดียวด้วย เออเศร้าจริงครับ โอ้โหไม่ผมขาวเนี่ย ขอได้ไหมมัลติเนี้ยโอ้โหไม่เอาดิเอ้ย รีบกดเร็วเกินไปครับ โอ้โห บู เกลือดราก้อนบอลลีเจนด์ยังจะมาเกลือดงคังเหรอครับเนี่ย มาต่อครับ ไม่แน่ครับเห็นยินทางมาแบบนี้ ท่านเซนโอผมคิดถึงท่านเหลือเกิน ท่านเซนโอจะมามัลติหน้าก็ได้นะ รู้สึกเทนชินทางมาคนเดียวนี่น่าจะมีลุ้นนะ โอ้โห บูจิต้า ไม่จบแค่นี้ใช่ไหม ไม่จบแค่นี้นะ โอ้โหเบจิต้ามาเพื่อ เกลือยับยับไปต่อครับไป เฮ้ยโอ้โหเกลืออีกแล้วครับ เซนโอ ท้อแท้เหลือเกิน ไม่โอ้โหหนักกว่าทุก multi เลยครับ โห multi นี้หนักกว่าทุก multi เลยทุกคนเกลือมาก ฟรีเซอร์กับโกคู เซนโอครับ เซนโอไม่มา เอ้ยไม่แน่ครับ เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ ถึงขั้นผมขาวด้วยครับ ลุ้นลุ้นลุ้น หมอตีนี้แหละ หมอตีนี้แหละ ยังไม่มาอีก ไม่ใช่แหมจีจี้ก็ทำเอาตกใจไปหมดมาไหม โอ้โห โกฮัง ฟิวเจอร์ ไม่เอาดิเอาโกคูไม่ได้หรอ มา multi ฟรีครับ มากันพร้อมหน้าเลยนะ ปิโกโล แล้วก็ฟีด เซนโอจะไม่มาจริงเหรอครับเนี่ย ไม่มีกดข้ามด้วยนะเกมเนี้ยอยากกดข้ามเหลือเกิน ไปกดรัวๆไปเลย กดรัวๆไปเลยโอ้โหไม่เอาได้ไหม เกลือครับไปต่อครับไป บอลตีนี้ก็แฮลครับเซนโอ ผมหวังจะเจอท่านเซนโออยู่นะครับ เซนโอไม่มาสักที มิติโลเซก็ได้มา เกลือมากครับทุกคนโอ้โหไปกูฮัง โอ้โหบูมาต้องรีบกดเร็วๆครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาว โอ้ยเหนื่อยครับเดี๋ยวนะแป๊บนึง มาต่อครับ อยากจะร้องจริงๆ ไม่นะ อีกท่านมา มีลุ้นครับ หมอตีนี้แหละ หมอตีนี้แหละ โอ้โหเบจิต้า ไม่เอาได้ไหม เกลือมาก เศร้าครับ เศร้าจริงเซนโอไม่มาเลยครับเซนโอ กระจกแตกก็เท่านั้นแหละ รีบกดเร็วๆเลยครับเดี๋ยวคลิปมันยาว โหร้อนมากครับปะเมาส์ตีฟรี เบจิต้ากับฟีด โอ้ยไม่แน่ครับ ผมขาวไหมอะ โอเค ขอเมาส์ตีนี้นะ มันจะเกลือ2เกมไม่ได้นะครับ เกลือเป็นเกมๆไป เพื่อนๆเห็นความเกลือของผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่ได้เร็วก็คอมเมนต์ขิงกันได้นะ โอ้ยโกคูแบ็ก ต่อครับ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ มันร้อนเหลือเกิน รีบๆกดนะครับ น่าจะยังอีกยาว โอ้โหใครก็ไม่รู้ไม่อยากได้ อ่ะต่อครับ มันเจ็บ โอ้โหอยากจะร้องจริงครับทุกคน โอ้โหฟรีเซอร์ร่างเก่ามาก เหนื่อยครับทุกคนเหนื่อยมากขอแป๊บนึงมาต่อ เฮ้ยฟรีเซอร์เบจิต้าร่วมใจกันหน่อยดิ เซนโอ เซนโอก็ไม่มาครับ เป็นท้อจริงๆเลยเนี่ยท้อแท้มาก โอ้โหโกฮัง ไม่เอาได้ไหมอะ มา multi ฟรีครับเกลือมาหลาย multi แล้ว multi นี้ขอได้ไหม โอ้ยทำไมแยกกันมาอีกแล้วท่านวิส ท่านก็แยกกันมากับท่านบิวเหลือเกิน หาเวลามาพร้อมกันไม่ได้เหรอ นี่ไงวิสมารอไม่ใช่แล้วบิวมาเนี่ย โอ้โหโอ้โห เกลือครับไปต่อครับไป มากันแค่สอง เซนโอ ไม่มาครับเซนโอไม่ว่าง กระจกแตกมาหลายรอบแล้ว โอ้โหหนักมากครับหนักจริงโอ้โหใครเนี่ยไม่เอาได้ไหม ไปต่อ โอ้โหเกลืออีกแล้ว ผมจะได้เห็นเซลแม็กกับลิติโรเซไหมเนี่ย มาไหมผมขาวมา โอ้โหไม่เอาดิ โอ้โหโกจิต้ามาอีกแล้วเหรอ ไม่ไหวมั้ง โอ้โหปิโกโล เหลือแค่11 multi นะครับไป โอ้โห เจ็บ เซนโอ
まだ終わりじゃねえぞ。
เฮ้ย ไม่แน่ครับพูดแบบนี้น่าจะได้นะ พูดแบบนี้น่าจะได้ครับ คำพูดเปลี่ยนไป ต้องมาแล้วแหละมาทีนี้โอ้โหโกฮังแล้วเหรอไม่เอาได้ไหมอ่ะ โอ้ยเศร้าจริง มาตอนครับเกลือ คือถ้าไม่ได้ MUI ผมถือว่าเกลือหมดแหละครับโอ้โหมากันสองสามีภรรยาเลยนะเซนโอ เซนโอไม่รักผมจริงๆนะเนี่ย มีหวังจะต้องไปฟาร์มเพิ่มต่อเหรอครับโอ้โห ไปลุยกันต่อ หมดคำจะพูดครับผม แปลงมาหลายรอบแล้วอะ แล้วก็ได้จากโกจิต้าเนี่ย ไม่ต้องแปลงก็ได้มั้ง โอ้โหโกฮัง โกคูไม่ได้เหรอ MUI เนี่ย MUI ไม่ได้เหรอ โอ้ปัง เหมือนมีคนบอกว่าปังดีนะกับโกฮังอะแต่ผมไม่ต้องการ โอ้โหมันเจ็บมากครับทุกคน เซนโอไม่รักเราเลยอะ เกลือจ้า ไม่เอาสิโอ้โหเศร้าครับ โอ้โหดูเขาให้ผมมาดิเนี่ย มาต่อครับ คุณลิน โอเค ขอได้ไหม โอ้ยแม่ผมขาว คือไม่รู้ว่าผมขาวหรือไม่ผมขาวอันไหนดีกว่ากันนะครับ แต่ก็ไม่พ้นโกจิต้ากับโกฮังครับนั่นไงว่าแล้วเชียวโกฮัง โอ้โหนี่ไงโกจิต้ายังพูดไม่ทันขาดคำเลย มาสองเลยเหรอโกจิต้า ปิดท้ายที่โกคูหนึ่งได้ไหม โอ้โหเบจิต้าครับ ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆครับทุกคนดูดิครับความเกลือของผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะเดี๋ยว gacha สนุกสนุกจะมีให้ดูแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ต่อครับป่ะ มันเจ็บ มันเจ็บจริงๆ ยังไม่มายังไม่มา ไม่มาจริงเหรอเฮ้ยมาหน่อยเถอะนะ โกคู โอ้ยถือดาบแบบนี้ เช้าจริงโอ้โหมาทั้งพ่อทั้งลูก โหดจริง มาต่อครับ โอ้โหบินมาคนเดียว บินมาคนเดียว คิดว่าจะได้เหรอ ขนาดบินมาเยอะยังไม่ได้เลยอ่ะ เศร้าจริงเลยทุกคน เฮ้ยได้เฉยโอเค ขอโทษครับที่ผมพูดไม่ดีกับท่านไปผมขอโทษมาคนเดียวตั้งแต่แรกก็จบแล้วอะ เอ้ยได้แล้วครับทุกคนมาเบิ้ลเลยได้มาขออีกหนึ่งเส้นทางไป โอเคครับทุกคนในที่สุดเราก็ได้พ่อหนุ่มคนนี้แล้วนะครับ MUI ครบรอบ 11 ปี Part 2นะครับโอ้โหหมดไปประมาณ 1,250 เพชรนะครับกว่าจะได้พี่เขามาไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ได้มานะครับโกจิต้าโกฮังเราไม่นับปังเราก็ไม่นับนะครับเพื่อนๆที่เห็นความเกลือของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะพยายามมาสุ่ม gacha ให้ดูทุกตู้ของดงคังแบทเทิลนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้เพื่อนๆโชคดีบ๊ายบายไปแล้วครับ